อยากจะขอบคุณเขามากๆเลยขอบคุณทุกๆการเดินทางจะมีเขาอยู่เสมอมันเป็นพลังรักที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองกล้าที่จะพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณคุณนุ๊กธนดลด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นก้าวเดินทางไหนๆหรือว่าจะเป็น ambassador อีก หลายๆตัวนะครับที่ไปเป็นมาคุณนุ๊กธนดลยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็ยินดีทุกๆกับการเดินทางก็ถือว่า เวลา ไปจะบอกนุ๊กอยู่เสมอว่าถ้าเวลาที่เขาเดินไปไกลๆมากๆอ่ะถ้าหันหลังกลับมาจะเจอเราอยู่นะไม่ต้องคิดว่าเดินคนเดียวหรือเดินแบบไม่มีเพื่อนยังคงมีไปเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากแล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าคุณนุ๊กธนดลตื่นเต้นมากๆเราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะมอบให้ว่า ถึงจะไม่มีสิ่งของมากมายที่จะให้แต่เราจะเป็นไปเป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวเดินของเขาครับ จะมีโปรเจกต์คู่กันเรื่อยๆครับก็แบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราเดินทางมาด้วยกันเราก็เลยจะไม่ลืมจุดนี้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันครับ คือ พี่ๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่งชุดลิเกมาแล้วอีกเป็นแบบหนึ่งเลยแต่ต้องขอบคุณพี่สอนราม คือน่ารักมากแล้วก็ให้การตอบรับแล้วก็สอนเราเป็นอย่างดีว่าอย่างนี้ได้นะลองเล่นอย่างนี้ดูลองรำแบบนี้แบบนี้สนุกมากแล้วก็ชอบด้วยมันมีความกังวลอยู่แล้วว่าเราไม่เคยที่จะใส่ชุดแล้วก็ไปเล่นกับลิเกโดยตรงอาจจะมีใส่ชุด
จริงๆ มันมี
เล่นๆกันบ้าง แต่ไม่เคยเป็นแบบกิจลักษณะก็เลยแบบตื่นเต้นมากแต่ก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพี่ๆทุกคนในวงน่ารักมากครับพี่แล้วเราจะเล่นอะไรบนเวทีอาจจะมีเล่นลิเกนิดหน่อยอาจจะนับ1 2 3เฉยๆ
อ๋อโบ๊ะบ๊ะกันไปเหรอ
ทุก บ๊ะบ้ากันไปแค่นั้นพอไปหน้าเวทีจริงๆปุ๊บโอ้โห มาเป็นแบบเยอะแยะเลยมันแตกไปได้เรื่อยๆใช่ทุกอย่างเลยยกเว้นนับ 1 2 3อ่ะใช่
คืองัดทุกกระบวนท่าเหรอ <laughs>
ใช่
เหมือนมาถูกทางไหม
แต่ละด้อมคือแบบว่ามาลัยร่วมแสนเต็มเลย
อ่ะ
ใช่ไหม
ก็ ใช่ครับก็มีมาลัยของพี่ของพี่สอนรามด้วยแล้วก็ของนุ๊กปายด้วยมีพี่ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับการที่เราร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกใช่ครับ
ผมว่าสู้กันสุดมากแต่ละด้อม
สู้กันสุดไหมก็สุดมากครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมาลัยทุกๆชิ้นแล้วก็ขอบคุณที่ ไม่ว่าจะใน live stream ด้วย
อืม
แล้วก็หน้าเวที
แฟนคลับเราว่ายังไงบ้างกับการที่แบบมาลัยก็ต้องมาถึงปกติก็ถึงอยู่แล้ว
ปกติก็ถึงอยู่แล้วพอไปในรอบลิเกก็ถึงมากกว่านี้อีก
เออ
น่ารักมากขอบคุณทุกคนมากครับผม
จริงๆพอมันประสบความสำเร็จนี้มีเรียกร้องอีกไหมว่าอยากเห็นอีก
อาจจะไม่เรียกร้องอาจจะแค่อยากให้ทุกคนมาร่วมรับชมพร้อมกันหน้าเวทีมากกว่าครับ
อ๋อแสดงว่ายังมีอีก
อาจจะมีแน่นอนใช่เริ่มจะชอบการที่เราได้ร่วมเล่นกับพี่ๆลิเกมันดูเปิดกว้างมากๆครับใช่
เริ่มติดใจแล้ว คือมันดูเป็นตัวเองเลย
มันดูไปเรื่อยๆได้ดี
จะได้เห็นตัวเองในบนเวทีของพี่ศรรามตัวศรรามน้ำเพชรไหม
คือ พี่เบลก็มีชวนพี่เบลก็ว่าว่างๆก็ไปเล่นด้วยกันได้ใช่ครับ
เออก็รอติดตาม
เราติดตามใช่ครับ